เจอรวมค่ายครับถูกคู่เลยครับคู่นี้ครับหักคอทั้งสองทีมครับ หมายเลข 7ไม่ลงครับ ไอ้พี่ตุ้ย ครับขอเสียงตบมือให้ทั้งสองทีมนะครับ ลงสนามไปแล้วครับ เสื้อสีเขียวอ่อน เกงดำครับกางเกงดำถุงเท้าดำ ทีมงานรวมค่าย เจอเสื้อลำลองสีส้มครับเกงขาวถุงเท้าขาวทีมงานปตทบ้านทุ่มขอตบมือนะครับ ถือว่าถูกคู่แล้วครับตอนนี้ โค้ชเสือครับโค้ชเสีย ทำลักเล่ไม่รุ่งวันนี้มาทำรุ่นใหญ่บ้าง ตอนนี้ครับ แล้ว โอ้โห
ก็เห็นหลายคนอยู่
สองทีมครับขอชื่อหน่อยครับ
แสดงว่าเอาท่านในบ่ได้เป็นชุดใหญ่เลยเนี่ย เห็นหูเห็นอยู่
โอ้ครับได้สมเด็จเป็นต้นครับ อายุ50 ปี จะดำเนินครับ คุณกองหน่อยโอ้โหพี่บำรุง โอ้60 333ครับ333ประตูไม่คิดครับ
บัว อันเมื่อยก็มาโยกเด้อมีเราอยู่เด้อมึง <laughs> เล่นเขาเล่นหัวเฝ้าได้
รายชื่อของทาง ยังไม่เห็นทั้งสองทีมครับ ครับขอรายชื่อหนะครับยอมค่ายครับปทครับ มาครับจะดำเนิน ตัดมาให้ดรลิขิตครับ
เขาบ่เลี้ยงดอกมันมาเอง
เทพฤทธิ์ไปแล้วครับนี่ครับเทพฤทธิ์ครับจอมม้วนครับ รวมค่ายก็มาแล้วครับคุณวุฒิวปีครับวุฒิชัยแสนบุตร สุรศักดิ์เกษรทัศน์เทพวิสัยบานรัฐมูลแก่นประเทืองมากระโท และกุตีครับวัฒนจักรสมศักดิ์ศรีโมกสูงบุญส่งนาแสวงวรวุฒิสิริราชรังสรรค์เอื้อสัจจะทั้งสองทีม ประกาศ รังสรรค์ส่งมาทางในของทีม
ระวังหลังระวังหลัง
ของรวมค่ายครับไทยรัฐเดี๋ยวรายชื่อหน่อย เปิดมาครับเทพฤทธิ์มงให้จันเบิร์นอีกแล้วครับตาบอดสีครับลูกนี้ ให้กับมหาเรไร โอ้ครับวันนี้ใส่หมวกกันศีรษะล้านครับ ถึงกลับมาพระกวัต จ่ายมาไม่ผ่านเรไรเรไรหมุนอยู่สมศักดิ์หมุนให้กับพลึกยิงไกลลูกนี้ โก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  เอาละครับเจ้าจ้ำครับ ยืนหลับครับเมื่อคืนไม่ได้นอน โอ้ครับบาลาทิพย์ ชัยเวชครับลูกนี้โอ้โหครับ จังหวะกระโดดช้าไปหน่อยครับกระทุ้งบอลตกตางตกคานใต้ครับ โอ้ครับเอาละครับ โอ้โหครับขึ้นนำ1-0ครับสำหรับปตทบ้านทุ่มครับโดยพฤกษ์แก้วศิริครับโอ้โหครับลูกนี้ครับยิงไกล เอาละครับให้กับ หมายเลขนพรัตน์หมุนแก็บนพรัตน์ไม่ผ่านทางเอีย ถึงกลับมาให้กับพฤกษ์จ่ายให้กับยศปักมาทีหนึ่งหมุน จ่ายมาลูกนี้ยังไปได้อยู่ครับบืนอยู่ โอ้โหครับมันเร็วทีนะครับปตท ไม่จับไม่ได้บางคน แล้วพูดมันเป็นบิดเยอะอะไรครับ ไม่เรียกอะไรมา อาวุธ ไม่แล้ว ขึ้นกลับมาครับผ่านมาให้สมวุฒิเจอ หวดหน่อยครับหวด ถึงกับหักคอตัวหนึ่งครับ มาเลยครับบุญส่งนาแสวงครับ จานไก่ครับ จากมหาจุฬาโคกศรี เล่นบอลสัก10 ปีที่แล้วใครไม่เจอบุญส่งเตะนี่ก็ไม่ใช่นักเตะขอนแก่นครับ บุญส่งนาแสวงอ้าวปกวัตชิงเตะเสีย โอ้โหลูกนี้จะต้องปล่อยครับ ทั้งสองทีมก็ใช้ผู้รักษาประตู50 ปีนะครับ ทางโน้น พลทิพย์ชัยเวช โอ้ครับถ้ามหาเรไรครับแม่ก็ตอนนี้ก็ต้องเอา มาปิดศีรษะหน่อยครับอากาศค่อนข้างร้อนครับ นำโดยเฮียออสครับชยุทธเหล่าเลิศวรกุลครับ
เนี่ยเทียบนั่งไว้
โอ้ดูเล่นสำรองครับมี พี่ตุ้ยครับ พี่เก่งครับ
เขาต้องนั่งหลังกวัก
ถึงกลับมาให้กับพี่ออสครับ ขึ้นกลับมาอีกทีนึง
อื่นบ่
เด็กเองก็หมายเลข6นี่ หมายเลข6 ที่วรทัศน์ครับ
โอ้ ย เอาไหมเอาไหมเอาไหม
จานดำเนินสะดวกครับ ไม่เห็นนานแล้วครับจานดำเนินนี่ จานดำเนินดวงศรีครับ ทีมงานป่ามาศครับจ่ายให้พึก ดึงบอลตักหมุนครับหมุนอีกทีโดนแยกมาสมวุฒินอนเล่นยังเกี่ยวบอลไปได้
สมบูรณ์นอนนั่น
ขึ้นมาให้กับ โอ้ครับตอนนี้ บ้านทุ่มนี่ได้สุชาติพระสุวรรณครับ ผู้เล่น นี่มากับเรไรเลยครับสุชาตินี่กับเรไรก็เพื่อนซีกันครับ ให้กับสมวุฒิเจ้าปิ๊ง ยิงไหมลูกนี้จ่ายให้ประเทืองมาประโทประเทืองโดนหมุนอยู่ อีกเทืองในกรณีได้บอลนะครับเรไรเกวนอยู่คืนกลับมาให้กับดรลิขิตดรลิขิตหมายจะพงจากมขครับจ่ายมาให้กับตองหน่อย
ไปเรื่องนี่เห็นอยู่
ให้เข้าพึกตั้งป้อมลูกนี้ยิงติดครับจังหวะนี้ไปครับพึกเบียดกับรถ
ผู้กอง
พาไปไหนครับพึกยังพาบอลไปได้จ่ายมาให้ไปนั้น แต่นั้นคนตีช่วงนี้เหมือนพิการครับ ลูกพี่แมนผมครับ เด็กถังเบียร์คนหนึ่งครับ รันเว่ครับสันติภาพครับมานี่หน่อยครับเหล้าที่จับไว้บอกเอามาเผื่อหน่อย นิ่มใสเกษียณแล้วเหล้าที่จับไว้ซ่อนไว้
โอ้ยผู้กองเราดี
พึกแก้วทีรีครับผู้ทำประตูให้บรรทุกขึ้นนำวางบอลไม่ผ่านพระกวัฒน์ปนจักร
พูดที่เราเล่นดีเล่นดีเลย เอ้า
คุณศักดิ์ ไปตักล้นลงไป พึกให้มา พิชิต ลิขิต ยังเลี้ยงอยู่ครับยาลิขิตยังเบียดบอลเอาแล้วครับบอลมาเข้านพรัตน์หมูแก่นนพรัตน์จ่ายมาไม่ผ่านมหาเรไร ศรีดามณีครับ นี่ก็มาจากทีมช้างครับ ถูกต้องสมเด็จครับ ช้างเสียตังค์เลย เก่งของผู้ ของการเปโก้โชว์มาเงี้ย ไม่จ่ายตังค์เขาเลยไหมเมื่อคืน เกี่ยวขาครับนี่บุญส่งมาแสวงครับ ลึกหายคอนครับลูกนี้ลงไปนั่งรอยกอยู่ครับ มองหน้าจานลงจาน เกม เอาถุงเท้าขาวครับตกหน่อยครับ ค่อยลุกขึ้นมา ก็จะเปลี่ยนตัวแล้วครับนี่ครับรวมค่ายตัวจริงครับผู้พันเสน่ห์
ผู้พัน
มายืนรอครับยืนเนี่ยมายืนรอข้างบน ยืนรอตรงกลางครับลูก จ่ายมาประดุงจ่ายมาลูกนี้เอออสยิงโอ้โหไม่เข้ากรอบครับรวมค่ายมีการเปลี่ยนตัวครับ เรียกเลยครับ เปลี่ยนใครครับ นะ เปลี่ยนพี่ประเทืองออกครับ ฝากกลับมาลูกนี้ไพรัตให้กับนพรัตน์พลแก่น กองนกจ่ายมาสมวุฒิกระชากหนีครับสมวุฒิกัดฟันวิ่งเลยครับโอ้โหสับมือต่างหากจังหวะนี้สมวุฒิกระชากมาไม่ผ่านสุชาติ สมวุฒิดึงกลับมาให้กับสมศักดิ์สิงห์สูงเอาที่ปูโดน
โอ้ย เราเหลือบ่ได้เลย
พี่ออสฉกไปครับจ่ายมาดร.ลิขิตวิ่งหน้าตั้งบอลไปถึงพระอาทิตย์ไม่มีอะไรครับ รวมค่ายครับเดี๋ยวพี่เทืองออกครับเอาผู้พันเน ให้มาสมศักดิ์บอลหลุดจากเท้าแล้วครับ ให้กับสมวุฒิจ่ายมาเทพฤทธิ์โดนบรรจงเบียดอยู่ ดึงกลับมาให้กับสมวุฒิจ่ายเทพฤทธิ์วางบอลคัตเตอร์แบ็กลูกนี้ให้กับพรหมรัตน์ไม่ทันกันแล้วครับ
โอ้ ย
มีการเปลี่ยนตัวครับเอาผู้พันเนลงไปครับ เอาผู้พันเทืองหมอฮักครับสักครู่ครับเปลี่ยนตัวเข้าได้อีกครับตามเดชนะครับ เปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกได้ตลอดเวลาครับ
เนี่ยแดดบ่มี
ยกบอลมาสวยครับไม่ผ่านสทแมน เจ้าปิ๊กสมวุฒิดับนกโอ้ผู้กองนกครับลืม
เขาแล่นช่วยกันดีเนาะ
ใส่หมวกยังครับ กลับมาครับลูกนี้โดนเกี่ยวล้มไปแล้วครับ น่าจะเป็น พระกวัฒนจักรครับแต่ยังไม่พลิกกับเสียกิ้งครับ
ดังบ่
การไกลครับบุญส่งมาแสวง ได้ปั่นครับลูกนี้ ยืนเท้าตัวเองต้นมะม่วงครับ โอ้รวมค่ายครับมีตากล้องจัดท่าเรียบร้อยครับ ทีมงาน ปั่นมาลูกนี้บอลบรรจงอาหารมองมาได้
เรียบร้อยโอ้ย
พี่วิไลวางบอลยาวมาเอ้าพี่วรทัศน์ลูกนี้พี่สมศักดิ์พี่ลงมาครับ
เอายังเอา
สมศักดิ์เสน่ห์
ผู้พัน
มาไม่ผ่านประดุงเบียดอยู่เทพฤทธิ์โดนรุมเทพฤทธิ์ล็อกไปล็อกมาเทพฤทธิ์ยังพาไปอยู่พ่อเลี้ยงเทพฤทธิ์ยังไม่ให้ครับลูกนี้เทพฤทธิ์ไปบอลไปมาเสียบอลครับ
ว่าใจ
อาจารย์ดำเนินจ่ายทีเดียวโอ้โหดร.ลิขิตกัดฟันวิ่งนะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ลิขิตมัญญคมครับ อยู่รองคณะบดี รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ นี้ท่านก็เกษียณ โอ้โหแล้วเปลี่ยนพี่สอนลงไปครับวิ่ง slow motion ครับนี่ครับ
โอ้ยมันเปลี่ยนหัว
หมายเลข 18ครับ พี่สอน สิทธิสอนศิริมาครับ เล่นทุกตำแหน่งครับ ลูกบอล มาให้วรทัศน์แซ่ตั้ง เฮียวรทัศน์ วรทัศน์จ่ายตรงๆเทพฤทธิ์เทพฤทธิ์ เทพฤทธิ์เบียดไปเบียดมายังไม่ให้ให้กับเสน่ห์ขึ้นมาเทพฤทธิ์เทพฤทธิ์ให้เสน่ห์ครั้งหนึ่งโอ้บอลสามเหลี่ยมครับแต่ไม่ไปไหนไกลครับสมวุฒิโดนเกี่ยวล้มลงไปไม่มีอะไรเอาผู้สินเป่าให้ครับ
โอ้ยส่งหัวขาววันดอกคนเดียว อันได้เปรียบว่าทำงานเลย
ไม่ได้เปรียบครับเอาละครับลูกนี้ใครจะยิงครับมาเลยครับสทแมน นี่นักเตะฝีเท้าหนักครับ เมื่อก่อน50 ปีนี่เล่นเลท50นี่สุดๆครับนี่เป็นรัฐมนตรี แต่พอขึ้น55รู้สึกว่าจะ
มันก็ประกันไก่
นะครับพี่แมนเท้าตะเอวครับ จะปั่นอีซ้ายครับลูกนี้ พี่แมนอุต้นห่วงนะสทแมนจากดอนมองครับ
ผู้กองแมนว่าติ ที่แต่ตำรวจทหารเนาะทีมเฮา
ปั่นลูกนี้พเตะโอ้โห
เอ้า
โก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 
โอ
สุดปัญ้ญาเจ้าต้อมครับลูกนี้พุ่งแล้วครับ บอลไม่ถึงครับโอ้โหครับยิงผิดมุมนิดเดียวครับ
ต้องอาศัยลูก
ตัดมาทางเสาแรกครับ
เซฟพิษ
พยายามจะ ชกบอลขึ้นเลยครับ ไม่ทันครับ โอ้ครับคิดนิ่งๆครับไทยรัฐตัวตีครับตีเสมอให้รวมค่ายเป็น 1-1ครับ
เรียกกันเลยเว้ย เทียบตุ่มครับ อะไรเปรียบ อันบอลใส่อารมณ์นี่บ่ มีประโยชน์เด้อ
รุ่น35อาวุโสแล้วสิไปแล้วครับนกให้ครับ เทพรัตน์เทพฤทธิ์เทพฤทธิ์นพรัตน์ยิงโอ้โหโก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  จังหวะตามช่องของปตทครับแม่ครับสวยครับลูกนี้
เออเล่นจังซี่
ช่องโดนเทพฤทธิ์ให้นพรัตน์วงการครับนพจากทางหลวงครับ
ดีแล้ว
ผู้กองยังเนี่ย ผมรู้จักทั้งนามอยู่ครับ จากทางหลวงขอนแก่นครับ รัฐขอนแก่นครับปี ยิงให้ครับคงค่ายขึ้นนำ 2-1ครับ
เอาพ่อใหญ่นั่นตัวนั้นไหม ที่ขาดหัวดำนี่ไหม
โอ้โหครับใครไปขุดตัวนี้มาอีกครับ
อาทิตย์ครับหัวศึกษาห้อง เสียที่สมนี่ไหม
ฮะ โอ้สภาพ โอ้ครับ ใครเป็นคนมายิงเนี่ย สมโพธินาวิจิตรเนี่ย
เดี๋ยวจะบอกสู้ฟังอยู่ นี่ไปเร็วสุดเทียม บ่มีเพชรมีแพ้บ่ได้ตำแหน่งได้บ้างไปลงให้เลยได้หนึ่งแต่ประตูยันประตูตั้งแต่ประตูมากองนะ
จิต เรไร ใจยังไปได้อยู่ครับกระบวนไม่ได้ครับ
เจ็บเกิน
ไอ้ก็ เอาไปครั้งนึงครับเอาพิตั้นครับวรวุฒิศิริราช
แห้งหนาแห้ง
วรวุฒิศิริราชครับ
แย่ผม
วรออกครับ เปลี่ยนยิงบอลครับไตตั้น เกสรพัฒน์ก็เจอกับเปิดมนเทคนักเตะพิการครับ
การเก็บบอลเล่นได้ตรงนี้แห้ง ตรงนี้กำลัง
คัน
โอ้ครับขึ้นนำก่อนครับสำหรับ
คันพญานึงมาคุ้มกลางสิง่ายกว่านี้อยู่
ปตทบ้านทุ่มครับ เปลี่ยนตีเสมอเอาครับตีลงไปแล้วครับ โอ้ยังไม่ลงครับ โอ้ครับบ้านทุ่มตอนนี้ต้องเปลี่ยนตัวขยับผู้เล่นเลยครับ ปล่อยมาครับเปลี่ยนเอออนออก
อืม
โอ้โหครับเปลี่ยนผู้จัดการทีมออกครับ โอ้ครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวนี้ครับตัวยืนครับโอ้โหครับ พวกเสือ โอ้ครับเปลี่ยนจากบรรดุ ออก เปลี่ยนโอ้โหอภินันท์ตังตระกูลครับปิตุ้ยลงมาแล้วครับนี่ครับตุ้ยมานครครับ นี่ครับกองกลางตัวยืนแล้วครับหมุนไปหมุนมา โอ้ครับนี่ครับเบคแฮมครับแห่งขอนแก่นเฮียตุ้ยครับ
ว่าอายุขนาดนี้ก็ล้มมันเจ็บ
โอ้ยังไม่เห็นสิทธิ์พี่ครับไม่มาวันนี้มีสิทธิ์น้องลงไปก่อนครับตังตระกูล อภินันท์ ตันสมศักดิ์ไม่เห็นครับวันนี้ ที่สอนใจเทพฤทธิ์เทพฤทธิ์เทพฤทธิ์โดนบรรจงเบียดอยู่ เอาแล้วครับบุญส่งจ่ายให้ทีสอนวิ่ง
นี่นะ
slow motion ไปกับนพรัตน์นพรัตน์คืนที่สอนสิทธิ์ที่สอนวางบอลยาวมาไม่ถึงเทพฤทธิ์เอาแล้วครับสมโพธิเอาบอลออกไป
เล่งย้อนย้อน
โอ้คู่นี้ก็ถูกคู่แล้วครับแดดออกแล้วครับตอนนี้ใครถามหาแดดเมื่อกี้
ก็เลย กูตัดสินใจได้ไหม
รวมค่ายจะได้ลูก ทุ่มครับ
กลายเป็นเสียมวย สั่นตั้งสี่
ลูกทุ่มนี่ก็ ช่วงประมาณเลย6 โมงเย็นแล้วครับ ทุ่มมานพรัตน์
ตีแล้วที่มัน
นพรัตน์ยกบอลขึ้นมาให้ทรงวุฒิ
คนเดินบ่อน
ทรงวุฒิ
ทั้งที่จุดที่มัน
คืนมาให้กับพี่ตั้มครับ
มีอยู่แล้ว
วราวุธให้กับสมศักดิ์อินทุสูงสมศักดิ์อินทุสูงจับบอลหลุดท้ายแล้วครับ
โอ้โห
ไปเองแล้วพี่เก่งไปแล้วครับลูกนี้โอ้โหโดนดักไว้
เสียงมัน
โยกหัวไปแล้วเนี่ย
ไปบ่ได้
คืนกลับมา
นี่มันง่าย
ให้กับเทพฤทธิ์ใส่ผ่านจ่ายตรงๆให้ด่านนบไม่ผ่านเทพฤทธิ์ ดูดบอลลงลูกนี้ยังล็อกมาจ่ายคืนให้พี่ตั้น ท่านวรวุฒิจ่ายมาให้ผู้พันเน ดึงอีกทีหนึ่งผู้พันเนเจอยอดทรงวุฒิ จัดหารครับ60 ปีครับพี่ตั้นวรวุฒิ
ๆเอา ได้อยู่
คืนกลับมาครับสมศักดิ์ ทรงวุฒิ
ไม่ส่ง
กระชากหนีครับทรงวุฒิไปนะครับ ไปอีกทีนึงให้ผู้พันเน
ไม่ส่งเราโอเคได้เรา
จับหลุมหนึ่ง
นิ่งอยู่ดิ
ให้มาครับเทพฤทธิ์ไม่ได้บอลถึงที่สอนใส่ป้อยลูกนี้โอ้โหเตะวืดครับสุชาติอ้าวมงให้จะต้องได้ครับ เตะบอลยาวๆมาพี่ตุ้ยจับบอลได้แล้วครับหนึ่งครั้ง
ก็ยังไม่เข้า
อภินันท์ให้ใครลูกนี้ได้มาในการที่ขิดบอลแรงหรือเปล่า ไปนั้นประกบอยู่ครับ จิตมาทีหนึ่งไม่ผ่านที่เก่งคุณพงศ์ พิจิตย้ายมาเข้าศอกขณะทิพย์ โอ้ครับอภินันท์เข้าไปตามอีกทีนึงนี่เท้า ขณะทิพย์ครับเจ้าจ้าครับไปพลาดลูกแรกครับ คืนกลับมาจ่ายสุวุฒิ นพรัต
กักกัน
น์เบียดอยู่ครับคืนกลับมาที่ตุ้ยครั้งหนึ่งตุ้ยยึกยักยักอยู่จ่ายให้กับยศ อีกไม่ครับ จะยิงจะไกล ทีมนักเล่มายังครับ เอานักเตะ60 ปีนี่ไปวอร์มที่อื่นนะ
เจ้าแข็งแรง
ตั้นครับมาวอร์มแต่วานครับ โอ้ลงกลิ้งลงไปครับไม่มีอะไรครับ ตรงก็ทหารกับอากาศที่ดีครับ บอกแล้วว่าที่จัดไปนี่ เก็บไม่มีอะไรน้องนุ่น แต่ก็เอาไปฝังไว้ ลิขิตให้มาครับลิขิตจ่ายมาให้สุวิทย์เอาเลยครับลูกนี้ปีเตอร์จังหวะนี้ยิงหมุนอีกทีนึงไม่ยอมยิงหมุนหมุนยังหมุนอยู่ไม่ได้นะครับสุวิทย์ก็สลัดปีเตอร์ครับเจอหมุนลูกนี้ครับ
เรียบร้อย
โอ้ย
โอ้โอกาสดีเหมือนกันครับทางบ้านทุ่มครับสมโพธิ จ่ายมาสุวิทย์โดนชนนะครับเอาไปครับสมวุฒิจ่ายนพฤทธิ์เทพฤทธิ์ต้องดึงกลับล็อกไปล็อกมาจังหวะนี้ให้กับนพรัตน์หมุนโดนเกี่ยวไว้ไม่ได้ครับจุดเป่าให้ครับจุดโทษครับ
จุดโทษ
โอ้ จังหวะ เตะขาเต็มๆครับ จังหวะเกี่ยวบอลนะครับ บอลหนีไปแล้วครับเตะเต็มๆครับ
ว่ามีทรงยิงเลย
โอ้โหบุญส่งมาแต่ไหวจริงเอง โอ้โหครับ โอ้ครับไม่สนใครเลยครับ เอาเองอุ้มเองยิงเองครับจานไก่ครับมีซ้ายครับ โอ้ลูกนี้ชัดเจนครับ รวมค่ายจะหนีขึ้นบ้านหรือเปล่าโอ้โห ยิงเสียบมุมปิดเลยครับ บุญส่งหน้าแสวงครับ นี่กูได้แล้วบอก
ลัง มุหัวละไว้ทากิน
แล้วเทพฤทธิ์ครับเริ่มขี้เกียจเล่นแล้วครับบอลนำเยอะ
จอบของทั้งสี่บ่ตัวแดง
นั่นว่าแล้ว
ฮะ
จอบของทั้งสี่บ่
บอลนำไม่เกียจเล่นแล้วครับตุ้มรู้แอลครับ
จอบผม ยิ่งเอาเอง
นิสัยครับ นั่นว่าแล้วครับบอลนำเยอะเกียจเล่นแล้ว
ลังกูได้เอง
นิสัยครับ นั่นล่ะตอนนี้เห็นเสาทิพย์ตอนนี้ เอาหงทองให้จะตุ้มหน่อย
ป้า20 นาทีคือตุ
บอลนำละ
โดนแล้ว
มันไก่หรอ
เหยียบตีนทีนึงลูกนี้ครับไปเลยครับผู้กองหน่อยยิงโอ้โห ครับปลาทิพย์ครับเซฟลูกนี้ โอ้ยังมีโอกาสครับเป็นบ้านทุ่งครับมาโดนนำไปเยอะครับโค้ชเสือเครียดแล้วตอนนี้เปิด Google ดูแล้วครับแก้เกม โอ้ต้องมีแผนมาในใจเปิด Google จะได้อะไร เอาเปิดแทงบอลแทงลูกนี้ ยังอยู่กับ อันนี้ผู้พันดิบครับอดีตผู้เล่นสาวิตรีเอาไปนั่งคุยทำไมไม่เอาไก่
ได้ไปตีห้ำเจ้า
ผู้พันดิบครับไปนั่งคุยกับสาวิตรีทำไมไม่เอาแกมาเล่นด้วย
ตีห้ำข่อย
บอลทะลักมาถึงที่อะไร เรียไรติดตามมาดีเรียไรเข้าข้อจ่ายย้อนโอ้โหครับไม่ได้ครับ บอลปล่อยออกมาครับ
กูบอกเด้อว่ารถเด็กตัดรถ
อบต.บ้านทุ่มก็ยังเดินเกมบุกครับ
บ่อยู่ น้องเรือ
เรานำขึ้นก่อนครับ ผมคิดว่าสบายๆครับสามลูกรวดครับ
ฮัลโหล
รวมค่าย ทุ่มมา อาจารย์เสน่ห์ครับ
จังได
จ่ายเน้นมาสมมติกระแทกมาไม่ผ่านสุชาติครับ
ยังบ่ได้คุยกัน แต่ว่าเรื่องจังได
วรวุฒิให้ผู้พันเสน่ห์ ดูครับ ลงไปอีกคนนึงครับ
คุยแต่พ่อรู้เรื่องอยู่แต่ว่า ไม่รู้จังไดล่ะ
วุฒิชัยแสนกุลครับ อธิสรจ่ายนพรัตน์นพรัตน์โดนสุชาติยังไม่ออก สุชาติ แรงออกมาโยนยาวมาถึง
เราบ่เข้าบ้านเลยเราไป
กลาง บุญทรงโอ้โหลีลาเยอะเหลือเกินครับ บอลนำครับ คุณชัย ตอนนี้คุณชัยสมุทรครับจ่ายมาครับป๋าตู่ ก้อยครับ พี่ตู่นี่แกไม่ค่อยเล่นทีมไหนนะครับเมียไม่ค่อยมาเล่น แต่ไม่ไหนพักนาน เปลี่ยนพักเลย แกไม่ค่อยจะอยู่กินเบียร์นานนะครับพี่ตู่
แล้วไปอยู่หรอ
ต้องให้โสไล่ครับตอนนี้ดูแล้วถ้ารวมค่ายชนะ
ไปอยู่กับลุงศักดิ์
ต้องเอาโสไล่ครับถึงแกจะกลับ ไปแล้วครับพี่เนครับสุวรรณเสน่ห์จากม.1,600ครับ และมาเรียไร ให้กับชีวิต หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับ ทีมรวมช่างครับเสื้อสีเขียวอ่อนครับขึ้นนำปตทบ้านทุ่ม3-1ครับพักสักครู่ครับ คู่ต่อไปครับสโมสรเจ้าพระยาครับ
ไปกับไป
อดีตสโมสร